โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเว็บ เอ ดับเบิลยู แปด นะครับ เป็นเกมใหม่นะครับทุกคน วันนี้เรามากับทุน สองพันสามร้อย นะทุกคน เราจะเล่น bet ไปที่ สามสิบ และหมุน auto ไปเลยครับผม โอ้โห ทุกคน รอบแรกนะครับผม อืม free spin สิบ รอบนะครับทุกคน โอ้โห สุดยอด เพิ่งกดมารอบแรกก็ free spin มาเลยครับผม โอ้โห เออ ยังไงทุกคน วันนี้มันเด็ดจริงๆ โอ้โห พันสองทุกคน สุดยอดเลยครับผม มาต่อไปครับผม free spin สิบรอบนะครับทุกคน เพิ่งจะกดครั้งแรกก็ free spin เข้ามาเลย โอ้โห สิทธิ์ free spin เพิ่มเติมด้วยครับผม ลุ้นกันเลยทุกคน โอ้โห มาเลยแล้วครับผม อืม สิทธิ์เพิ่มเพิ่ม free spin มาอีกแล้วครับผม ไปเลยเลยครับผม อือหือ รวมได้ที่สองร้อยสิบบาท มาที่พันหกแล้วครับตอนนี้ โอ้โห มันทุกคน โอ้โห กดหยุดไม่ทันทุกคน ไม่เป็นไร เราก็ได้กำไรดีนะทุกคน ทุน สองพันสามร้อยนะทุกคน เราได้กำไรมาที่พันหกนะทุกคน โอเคครับ พันหก พันเจ็ดนะครับผม